สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นสูตรลาวพัฒนาชุดที่สองนะครับประจำงวดวันที่สิบมิถุนายนนะครับ ซึ่งจากงวดที่ผ่านมานะครับเราให้เลขเด่นไว้ที่หนึ่งกับสามนะครับ ก็ผลรางวัลออก เจ็ด สาม สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็ ยินดีกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่ตามเลขวิ่งนะครับ ส่วนตัวเจาะของเรานะครับในงวดนี้ไม่เข้านะครับ น่าเสียดายหนึ่งเจ็ดนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ไม่มานะครับหนึ่งเจ็ดในงวดนี้นะครับ มาออกอีกหนึ่งงวดหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับสูตรที่เข้านะครับ ก็จะมีเลขวิ่ง สี่สูตรนะครับ เพิ่มเติมเป็นห้าสูตรเลยนะครับก็คือสูตรนี้อีกนะครับก็ลองมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าจะหาตัวเด่นในงวดนี้นะครับ เป็นเก้าสูตรขออภัยนะครับเป็นห้าสูตรนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็ฝากคำเตือนเหมือนเดิมนะครับ สูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ มาครับ เราก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับสูตรที่หนึ่งเราได้เก้ากับศูนย์นะครับ สูตรที่สองนะครับเราใช้หลักหน่วยสองครั้งนะครับ บวกด้วยสามคงที่ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสาม เป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ดกับเก้านะครับสูตรนี้บวกสองแต้มนะครับ และสูตรที่สามนะครับหลักแสนสองครั้งนะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้ง เก้า สอง สิบแปดนะครับแปดบวกหกเป็นสี่นะครับได้สี่กับห้า และสูตรที่สี่นะครับหลักร้อยบนสองครั้งนะครับ หลักร้อยสองครั้งนะครับบวกสามครั้งที่นะครับ เราก็ได้ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ ก็ได้เจ็ดกับแปดขออภัยนะครับสูตรนี้บวกเพิ่มสองแต้มนะครับได้เจ็ดกับเก้าเหมือนกันนะครับ เละเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับทำหลายสูตรเลยงงนะครับ เราได้เจ็ดกับเก้านะครับเราก็ได้ตัวเด่นแล้วนะครับนั่นก็คือเจ็ดกับเก้าในงวดนี้นะครับ และสูตรใหม่นะครับนั่นก็คือสูตรหลักสิบบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่ก็ได้เจ็ดกับเก้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิ่งรูทในงวดนี้นะครับเจ็ดกับเก้า นี่ครับชนนะครับเก้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านะครับ จับนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดและเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็เก้าศูนย์เก้าสี่ เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเก้า จับตามสูตรนะครับ แล้วก็ วิ่งรูดที่เจ็ดกับเก้านะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ ว่าวันที่สิบมิถุนายนนะครับเจ็ดกับเก้า ชอบตัวไหนนะครับ ส่วนสามตัวก็ลองจับหามกันดูนะครับ สามตัวก็ลองจับแบบนี้นะครับ เจ็ด ห้าเก้านะครับ เจ็ด ห้าเจ็ด เก้าห้าเก้า เก้าสี่เก้า เจ็ดสี่เก้านะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับมันก็ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงเลข สูตรชุดสองชุดของเราบ้างนะครับในงวดที่ผ่านมาปรับเป็นสามชุดก็ยังไม่เข้านะครับ ก็ยังขาดอีกหนึ่งแต้มในงวดนี้ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าจะหาสูตรมาจับให้ใหม่นะครับกับสูตรนี้นะครับ ก็ไปลองหาดูแล้วนะครับสูตรที่จับกับสูตรนี้ได้ เดินมาทั้งหมด สี่งวดนะครับ นี่ครับสูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ นำผลรางวัลในงวดนี้นะครับมา มาคำนวณนะครับสองแปดห้าสี่หนึ่งเก้านะครับ ลองดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นสูตรสองตัวบนล่างสองชุดนะครับเป็นสูตรวัดดวงกันเลยนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าไม่รู้นะครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับ เรามาเริ่มจากสูตรตัวเดียวกันก่อนนะครับสูตรตัวเดียวเราจะใช้ หลักร้อยสองครั้งนะครับบวกด้วยห้าคงที่นะครับ ก็งวดแรกนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าคงที่นะครับได้สามนะครับ สามบวกสามเป็นหกบวกห้าคงที่ได้หนึ่ง อันนี้ก็ได้หนึ่งนะครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าได้สาม และงวด วันที่สิบนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ ก็ดูนะครับ เราได้เลขวิ่งตัวเดียวกันแล้วนะครับทีนี้ไปหาสูตรจับกันนะครับ วิธีคิดสูตรจับนะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก พันหนึ่งสองครั้งและบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็มีหลากหลายแนวทางนะครับ ทางไหนจะเดินนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นนะครับ แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกห้า เป็นแปด แปดบวกสี่ เป็นสองนะครับ เราได้สองกับสามนะครับจับนะครับ สามสองและสามสาม ผลรางวัลในงวดถัดมาออกสามศูนย์สาม สามสามนะครับ เริ่มเข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ สามบวกสามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสองนะครับได้สองกับสาม จับนะครับ หนึ่ง สองและหนึ่ง สามนะครับ ผลรางวัลออกสามเก้าเก้าหนึ่งสาม เข้าเป็นงวดที่สองนะครับ งวดต่อมานะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามเป็นสามนะครับได้สามกับสี่ หนึ่งสามและหนึ่งสี่นะครับ ผลรางวัลออกสี่เก้าสามหนึ่งสี่ก็เข้าเป็นงวดที่ สาม งวดต่อมานะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสองกับสามนะครับ จับชุดก็สามสองและสามสาม ผลรางวัลงวดถัดมาออกเจ็ดสามสองหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็เดินมาทั้งหมดสี่งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ ในงวดนี้นะครับจะเข้าหรือไม่นะครับจะมาหรือไม่มานะครับจะผ่านไม่ผ่านก็ต้องมารอลุ้นครับ หลักหมื่นคือเลขหกนะครับหลักพันคือเลขหนึ่งหลักร้อยคือเลขเจ็ด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ห้ากับหก ขออภัยนะครับผิดสี ห้ากับหกนะครับ จับชุดนะครับก็จะเป็นเก้าห้าและเก้าหกนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับซึ่งชนกับชุด ชุดนี้นะครับ ชุดที่นำเสนอให้ ชุดนี้ก็จับได้แล้วเก้าห้านะครับ อันนี้ก็ชนนะครับ ก็ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับมันจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ ก็เก็บไว้พิจารณากันนะครับในงวดประจำวันที่สิบมิถุนายนนะครับ สองตัวบนล่างสองชุดนะครับเก้าห้าและเก้าหก ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับ จะมาหรือไม่มานะครับจะผ่านไม่ผ่าน ส่วน เลขเด่นบนนะครับ งวดนี้เด่นไปที่สองแปดห้านะครับ เด่นสิบหน่วยนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสอง ห้าและแปดนะครับ ก็ ไหนก็ลองดูก่อนนะครับสำหรับเลขสิบหน่วยบนครับเป็นสูตรใหม่นะครับ บางงวดก็ได้สี่ตัวนะครับบางงวดก็ได้ สามตัว ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับความจริงก็จะลงเลขวิ่ง ตัวเดียวแต่ว่า ถ้าตัวเดียวไม่มาก็เสียหมดนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเลขวิ่งตัวเดียวในงวดนี้ก็ได้ห้าเหมือนกันนะครับ ก็มีสองสูตรนะครับเก้ากับห้า มันจะมาหรือไม่นะครับเก้ากับห้า นี่ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับนี่งวดประจำวันที่สิบมิถุนายนนะครับ อย่าลืมนะครับเลขวิ่งรูดเราให้เจ็ดกับเก้านะครับ ตัวเน้นของเราคือเก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ดอีกหนึ่งชุดนะครับกันไว้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ